สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องไปเที่ยวต่อ นี้เราอยู่กันที่หอโหวดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งหอโหวดร้อยเอ็ดนะคะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของร้อยเอ็ดเลยค่ะ สร้างเสร็จมาประมาณ สาม ปีแล้วนะคะ เนี่ยรูปทรงที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านนะคะ ของอีสานเป็นรูปทรงโบสถ์เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ว่าข้างบนจะมีอะไรตามมาเลยค่ะไป ผ้าขาวม้าโพกหัวด้วย
ผ้าขาวม้า
น่ารักอ่ะ
กระรอก พญาแถน
ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้านะคะ เราก็ขึ้นลิฟต์มาถึงชั้นที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะโห วิวสวยมากเลย มองเห็นได้ทั่วเมืองร้อยเอ็ดเลยค่ะตรงนี้ สามร้อยหกสิบ องศา นี่ มีกล้องส่องให้ดูด้วยนะคะ เห็นชัดมากเลยอะต่อ ต้องยกแว่นขึ้นก่อน ไม่รู้ว่าสิบบาทเนี่ยดูได้กี่นาทีนะคะ หรือว่าเป็นรอบหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ
ปวดตา อ่ะมาดูต่อ
วิวสวยไหมคะ
สวยสวยมาก
แล้ววิวกับหนูอันไหนสวยกว่ากัน
สวยพอๆกัน
สวยพอๆกันเลยเหรอ
เพิ่งเคยมาครั้งแรก
พี่ต่อรู้ไหมว่าหอโหวดมีความสูงเท่าไหร่
ร้อยสิบเมตรร้อยเอ็ดเมตร
ใช่ร้อยเอ็ดเมตร ตึกมีความสูงหนึ่งร้อยหนึ่งเมตรนะคะ เป็นความสูงเดียวกับชื่อจังหวัดเลยค่ะ ความสูงเทียบเท่ากับตึกสามสิบห้าชั้นนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่ตึกชั้นสามสิบเอ็ดค่ะ อันนี้เป็นข้างหลังเป็นวิว บึงพลาญชัยนะคะ โอ้มันทัชสกรีนแล้วเหรอ นี่เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีคะ มีวัดสว่างอารมณ์ มันจะมีตามหมายเลขเนี่ยค่ะว่าเราอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะลองกดหมายเลขนี้สิอ้าวไม่ได้ เราต้องกดตรงนี้ โอ้ เจ๋งอ่ะ มีให้ดูรูปภาพด้วยแล้วก็เลื่อนแบบนี้ทัชสกรีนได้โอ้ยดีอ่ะ
อืม
มันไม่ไปอ่ะ อ๋อกดตรงข้างล่าง โอ้ดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ
อ๋อนี่
คือลิฟต์จะมาถึงแค่ชั้นสามสิบเอ็ดนะคะ
สอง
แต่ว่าด้านบนก็จะมีถึงชั้นสามสิบห้าเลยค่ะ โดยที่เราจะต้องเดินขึ้นบันไดไปนะ
แต่ แต่
โอ้ กำแพงคือสวยมากเลยอะระหว่างบันไดทางเดินตกแต่งเป็นดอกไม้ค่ะ กำแพงก็วาดเป็นดอกไม้
เอามาจาก วันออฟฟิศ เยอะ
<laughs> อันนี้ได้เป็นน้องมัสคอตตัวอะไรคะเนี่ย น้องผมจุก น่ารักจังเลย เขาให้สแกนเพื่อลุ้นรับของรางวัลด้วยนะคะ นี่สแกนที่พุงน้องได้เลย อันนี้ก็เป็นทางขึ้นไปชั้นสามสิบสามนะคะ โห ตกแต่งแบบอลังการงานสร้างมากสวยมากแม่ บนชั้นสามสิบสี่นะคะ ก็จะเป็นสกายวอล์ก เราต้องมาเปลี่ยนรองเท้าตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นโซนสกายวอล์กตรงนี้ค่ะ
เดิน นะเดินมาเลยไม่ต้องมองเดินมา เลยภาพกำลังสวย
เดี๋ยวว่า
เดินธรรมดาเดินธรรมดาเอ๊ะใจเดียว
เกรงมากเสียวไหมคะ ไหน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 เดินมาสิ
ไม่มอง
เราก็มาถึงชั้นสามสิบห้าแล้วนะคะ โอ้ยลมเย็นมากเลยค่ะ ที่หอโหวดเขามีร้านคาเฟ่ด้วยนะคะ ชื่อว่า Sky Water ออกเสียงถูกไหมไม่รู้นะ นี่ อันนี้เป็นเครื่องดื่มเขาเดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ชั้น สามสิบ นะคะ นี่นะเราก็อยู่ที่ชั้น สามสิบ เป็นโซนคาเฟ่นะคะโอ้ยเดินเข้ามาคือหอมมากเลย วิวดีมากเลยค่ะ วิวห้องน้ำก็คือแบบ ยังสวยเลยค่ะ แต่ว่าฝนเริ่มมาแล้วนะเห็นมืดๆนั่นไหม <laughs> มีใครรอเราอยู่แล้วเราจะกล้าเดินออกไปไหมเนี่ย สควิดเกมก็มาจ้าทางออกนะคะ ก็จะเป็นจุดจำหน่ายที่ระลึกนะคะ เสื้อมะฮ่อม เครื่องเงินค่ะ อ๋อ มีที่ให้เดินช้อปปิ้งนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้ว ร้านก็จะปิดไปบ้างแล้วนะคะ หอโหวดร้อยเอ็ดนะคะ ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่น่าเที่ยวมากๆเลย แนะนำให้ทุกคนนะคะ ถ้ามาร้อยเอ็ดอย่าลืมมาเที่ยวหอโหวดร้อยเอ็ดนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปเที่ยวต่อด้วยนะคะ